สวัสดีครับ พบกับ KruKrit สอนแบบฝึกเลขป.1 คำชี้แจง วิดีโอคลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองสอนเด็กทำแบบฝึกหัด ห้ามลอกโดยไม่คิด แต่ต้องเรียนรู้พร้อมทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน ครูเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและเด็กทุกคนครับ บทที่ 7 การวัดน้ำหนักแบบฝึกหัด 7.7 การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีด หน้า 186 187 188 ข้อ 1 อ่านน้ำหนักเติมตัวเลขแสดงจำนวนและเติมคำว่าหนักกว่าหรือเบากว่า ภาพแรกผักชีหนักกี่ขีดเด็กๆลองสังเกตดูนะครับ จากรอยขีดเด็กๆนับได้กี่ขีดมาช่วยกันนับนะครับ 1 2 3 4 5 ดังนั้นผักชีหนัก 5 ขีด ภาพที่ 2 มะระหนักกี่ขีดนะครับ เด็กๆไปดูรอยขีดอยู่ตรงตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผ่านเลขอะไรมาแล้วนะครับ เลข 1 มาแล้ว หมายความว่ามีน้ำหนัก 1 กิโลกรัม ซึ่งเท่ากับ 10 ขีดแล้วใช่ไหมครับ บวกเพิ่มไปอีก 1 ขีด ดังนั้น 10 ขีดบวกอีก 1 ขีด จะอ่านน้ำหนักเป็น 11 ขีด ถูกไหมครับ ฟักเขียวหนักกี่ขีดนะครับ เข็มชี้น้ำหนักชี้ตำแหน่งนี้ถูกไหมครับ ซึ่งนับรอยขีดได้ 1 2 3 4 5 6 7 ดังนั้นนับได้ 7 ขีด ซึ่งเด็กๆอาจจะใช้ไม้บรรทัดมาต่อเข็มชี้น้ำหนักให้ยาวถึงรอยขีด เพื่อเป็นตัวช่วยด้วยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะไปทำการเปรียบเทียบระหว่างฟักเขียวกับผักชี ฟักเขียวมีน้ำหนัก 7 ขีด ในขณะที่ผักชีมีน้ำหนัก 5 ขีด ดังนั้นเราจึงบอกได้ว่า 7 มากกว่า 5 ถูกไหมครับ ฟักเขียวหนักกว่าผักชี หรือผักชีเบากว่าฟักเขียว และการเปรียบเทียบหนักกว่าเบากว่ามีวิธีคิดอย่างไรนะครับ คำตอบคือ คิดลบ ยังจำเรื่องนี้ได้ไหมครับ ดังนั้นนำ7ลบ5วิธีคิดคือเอาเลข 5 ไว้ในใจนับต่อให้ถึงเลข 7 5 แล้ว 6 7 ดังนั้นฟักเขียวหนักกว่าผักชีกี่ขีดนะครับ 2 ขีดถูกไหมครับ ซึ่งเกิดจากการที่เราเอาเลข 7 ลบด้วย 5 ได้คำตอบมาเท่ากับ 2 เช่นเดียวกันผักชีเบากว่าฟักเขียวก็ต้องตอบ 2 ขีดเหมือนกัน เพราะวิธีการหาคำตอบเป็นการหาคำตอบวิธีเดียวกันนั่นคือ7 ลบ 5 เท่ากับ 2 คราวนี้เราจะไปทำการเปรียบเทียบระหว่างผักชีกับมะระ หรือมะระกับผักชี ผักชีมีน้ำหนัก 5 ขีด มะระมีน้ำหนัก 11 ขีด ถ้าเราเปรียบเทียบมะระกับผักชีเราจะบอกว่าอย่างไรนะครับ คำตอบคือหนักกว่า เพราะมะระหนัก 11 ขีดในขณะที่ผักชีหนัก 5 ขีด 11 มากกว่า 5 ดังนั้นมะระหนักกว่าผักชี หรือ ผักชีเบากว่ามะระ หนักกว่า เบากว่าคิดวิธีใดนะครับคำตอบคือวิธีลบ ดังนั้น เอา 11 ลบด้วย 5 โดย เอา 5 ไว้ในใจนับต่อให้ถึง 11 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 คำตอบคือ 6 ดังนั้น 11 ลบ 5 เท่ากับ 6 มะระหนักกว่าผักชี 6 ขีด หรือผักชีเบากว่ามะระ 6 ขีดเป็นคำตอบเดียวกัน แล้วถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างฟักเขียวกับมะระล่ะครับ เราจะเปรียบเทียบว่าอย่างไร มะระหนัก 11 ขีด ฟักเขียวหนัก 7 ขีด ฟักเขียวมีน้ำหนักน้อยกว่ามะระถูกไหมครับ ดังนั้นเราจึงบอกได้ว่าฟักเขียวเบากว่ามะระ หรือมะระหนักกว่าฟักเขียว แล้วหนักกว่ากันเท่าไหร่คิดวิธีใดนะครับ วิธีลบถูกไหมครับ ดังนั้นเอา 11 ลบด้วย 7 โดยเอาเลข 7 ไว้ในใจนับต่อให้ถึง 11 7 แล้ว 8 9 10 11 ตอบ 4 11 ลบ 7 เท่ากับ 4 ดังนั้นฟักเขียวเบากว่ามะระ 4 ขีด หรือมะระหนักกว่าฟักเขียว 4 ขีด เป็นคำตอบเดียวกัน ข้อ 2 อ่านน้ำหนัก เติมตัวเลขแสดงจำนวน และเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก เขียนเครื่องหมายกากบาทหรือเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิด ก่อนอื่นเด็กๆเราต้องมาดูน้ำหนักสิ่งของทั้ง3ชนิดก่อนนะครับว่ามีน้ำหนักเท่ากับกี่ขีดนะครับ จากรูปแรกถั่วแดงหนักกี่ขีดนะครับ เด็กๆสังเกตเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่เลขอะไรนะครับ เลข 1 ซึ่งมีค่าเท่ากับกี่ขีดนะครับ คำตอบคือ 10 ขีด ถูกไหมครับ มะเขือพวงหนักกี่ขีดนะครับ เด็กๆช่วยกันนับ 1 2 ดังนั้นมะเขือพวงหนัก 2 ขีด หน่อไม้หนัก กี่ขีดนะครับเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูนะครับตอนนี้เข็มชี้น้ำหนักอยู่ที่ตำแหน่งนี้นั่นหมายความว่าเลยเลข 1 มาแล้วนั่นก็คือ 1 กิโลกรัมหรือเท่ากับ 10 ขีดถูกไหมครับดังนั้นเราจะนับต่อจาก เลข 1 ซึ่ง มีค่าเท่ากับ 10 ขีดเป็น 11 12 13 14 15 ดังนั้นหน่อไม้หนัก 15 ขีดข้อ 1 ถั่วแดงหนักกว่าหน่อไม้ 5 ขีด ถั่วแดงมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ 10 ขีด หน่อไม้มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ 15 ขีดเด็กๆอย่าลืมเขียน ค่าน้ำหนักของถั่วแดงและหน่อไม้ด้วยนะครับ 10 หนักกว่า 15 เด็กๆคิดว่าคำตอบนี้ ถูกต้องหรือไม่ครับ คำตอบคือไม่ถูกต้อง เพราะ 10 เป็นจำนวนที่น้อยกว่า 15 จะหนักกว่าไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ผิด ใส่เครื่องหมายกากบาทครับ ข้อ 2 หน่อไม้เบากว่ามะเขือพวง 13 ขีด หน่อไม้ หนัก 15 ขีด มะเขือพวงหนัก 2 ขีด 15 เบากว่า 2 เป็นไปได้ไหมครับเด็กๆคำตอบนี้ ไม่ถูกต้อง ดังนั้นข้อนี้ จึงเป็นคำตอบที่ผิด เด็กๆไม่ต้องไปคิดหาคำตอบนะครับถ้าเราเจอว่าหนักกว่าผิดเบากว่าผิดไม่ต้องไปหาคำตอบ ข้อ 3 มะเขือพวงเบากว่าถั่วแดง8ขีด มะเขือพวงหนัก2ขีดถั่วแดงหนัก10ขีด ดังนั้น2เบากว่าหรือน้อยกว่า10ถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง น้อยกว่าหรือเบากว่าจำนวนกี่ขีดต้องคิดวิธีลบ เอา10ลบด้วย2นั่นก็คือเอา2ไว้ในใจนับต่อให้ถึง10 2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10ดังนั้น มะเขือพวงเบากว่าถั่วแดง8ขีดเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ข้อ 4 ถั่วแดงหนักกว่ามะเขือพวง5ขีด ถั่วแดงหนัก10ขีดมะเขือพวงหนัก2ขีด 10หนักกว่า2หรือ10มากกว่า2ถูกต้องไหมครับมากกว่าอยู่5จริงหรือไม่เด็กๆคิดหาคำตอบเปรียบเทียบออกมาก่อนนะครับ10ลบ2เพราะคำว่าหนักกว่าต้องคิดวิธีลบ เอา2ไว้ในใจนับต่อให้ถึง10 2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10ดังนั้น10ลบ2เท่ากับ8เป็นคำตอบที่ ถูกหรือผิดเพราะเขาให้คำตอบไว้แค่5ดังนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่ ผิด เพราะคำตอบที่ถูกต้องคือ8นะครับ ข้อ5มะเขือพวงหนักกว่าถั่วแดง8ขีด มะเขือพวงหนัก2ขีดถั่วแดงหนัก10ขีด2หนักกว่าหรือมากกว่า10เป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดครับ ข้อนี้ ไม่ต้องไปหาคำตอบเพราะคำว่าหนักกว่าเป็นคำตอบที่ผิดอยู่แล้ว ดังนั้น ตอบผิดเขียนเครื่องหมายกากบาทลงไป ในข้อ 5 ข้อ 6 หน่อไม้หนักเท่ากับถั่วแดงหน่อไม้มีน้ำหนัก15ขีดถั่วแดงมีน้ำหนัก10ขีดหนักเท่ากับนั่นแปลว่า15หนักเท่ากับ10เป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดครับ เป็นคำตอบที่ผิดดังนั้นข้อนี้ตอบผิดใส่เครื่องหมายกากบาท ยากไหมครับเด็กๆ ข้อ 3 เติมคำตอบ น้อยหน่าหนัก 15 ขีด มังคุดเบากว่าน้อยหน่า 3 ขีด เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ว่าอย่างไรนะครับ มังคุดคือตัวไม่ทราบค่าเบากว่า คือเอาไปลบ ดังนั้น 15 ขีดคือน้อยหน่า เอามาเป็นตัวตั้งลบด้วยมังคุด ซึ่งมีน้ำหนักต่างกันอยู่ 3 เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 15 ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 3 หาตัวไม่ทราบค่าเชื่อมความสัมพันธ์ ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวลบคิดลบ ลองคิดหาคำตอบก่อนนะครับ นำเลข 3 ไว้ในใจนับต่อให้ถึง 15 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เก็บนิ้วนับต่อ 14 15 ดังนั้นได้คำตอบเท่ากับ 10 นิ้วกับอีก 2 นิ้วคือ 12 มังคุดหนัก 12 ขีด ลิ้นจี่หนักเท่ากับมังคุด เมื่อเราหาน้ำหนักของมังคุดมาได้ 12 ลิ้นจี่ก็ต้องหนักเท่ากับ 12 ดังนั้นลิ้นจี่หนัก 12 ขีด ลองกองเบากว่าลิ้นจี่ 5 ขีด เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไรนะครับ เพื่อหาคำตอบของข้อนี้ ลองกองคือตัวไม่ทราบค่าเบากว่าเป็นการลบ ดังนั้นตัวตั้งคือลิ้นจี่ ซึ่งมีน้ำหนักเท่ากับ 12 แล้วเบากว่ากันอยู่ 5 ดังนั้นตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า 12 ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 5 เชื่อมความสัมพันธ์หาตัวไม่ทราบค่าระหว่าง 12 กับ 5 ตัวไม่ทราบค่าเป็นลบคิดลบ เอา 5 นับต่อให้ถึง 12 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 ดังนั้นลองกองหนัก 7 ขีด กล้วยหนักกว่ามังคุด 2 ขีด กล้วยคือตัวไม่ทราบค่า เราจะนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไรนะครับ มังคุดทราบแล้วมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ 12 ดังนั้นกล้วยหนักกว่า จะต้องเป็นตัวตั้งลบด้วย 12 เท่ากับ 2 หาตัวไม่ทราบค่าเชื่อมความสัมพันธ์ของตัวที่ทราบค่าคือ 12 กับ 2 ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์ลบขีดบวก เอา 12 บวกด้วย 2 ก็คือเอาเลขมากไว้ในใจ นั่นก็คือ 12 นับต่ออีก 2 เป็น 13 14 ดังนั้นกล้วยหนัก 14 ขีด จากคำตอบทั้งหมดเด็กๆลองเรียงน้ำหนักดูสิครับว่าสิ่งใดหนักที่สุด คำตอบคือ น้อยหน่า ถูกไหมครับ เพราะน้อยหน่ามีน้ำหนักมากที่สุดคือ 15 ขีด แล้วสิ่งใดเบาที่สุดครับ คำตอบคือ ลองกอง เพราะลองกองมีน้ำหนักน้อยที่สุดคือ 7 ขีด เด็กๆครับ ในเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนักยากไหมครับ เด็กๆควรหมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดอยู่เป็นประจำ และการเปรียบเทียบน้ำหนัก เด็กๆควรที่จะเปรียบเทียบน้ำหนักได้ทั้งที่เป็นขีดและเป็นกิโลกรัมนะครับ แล้วพบกันใหม่กับแบบฝึกหัดครั้งต่อไป สวัสดีครับ